ทำอะไรดีเพราะว่า พี่สวยอยู่แล้วไง
โอ้
ก็เลยแบบไม่รู้ว่าจำเป็นจะต้องทำอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ
แล้วพี่มีความรู้สึกไงบ้างคะที่แบบพี่เห็นน้องๆก็แบบสปิดปากกันทำเยอะมากวันนี้
ก็เข้าใจอะนะคะเพราะว่าแต่ละคนเขาก็แบบไม่สวยไงเขาก็ต้องไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยก็ต้องทำเยอะ อะไรเงี้ยแต่ว่า เราอะมันสวยอยู่แล้วเราก็ต้องคิดหนักนิดนึงว่าเราแบบยังต้องทำอีกเหรอต้องทำอะไรเพราะว่ามันเพียบพร้อม
อันนี้คือหน้าไม่เคยทำเลยใช่ไหมคะ
มัน ไม่ทำหน้าไม่เคยทำหน้า original
แล้วแต่หนูไปฟังพี่ไบร์ทมาเมื่อกี้คือพี่ไบร์ททำเยอะมากเลยนะ
อ๋อแน่นอนเพราะว่า <laughs> คือหน้าเหมือนผู้ชายอะ
เอา
นึกออกป่ะแล้วอยากจะเป็นผู้หญิงมันก็ต้องทำเยอะไง พี่ไบอันก็มันก็แน่นอนอะเนาะคือพี่ไบอันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงอะ แล้วไม่ใช่งานศิลปะด้วยนะ แต่เป็นลิง อันนี้คนอื่นเขาพูดพี่ฟังคนอื่นเขาพูดมาเขาบอกว่าพี่อันหน้าเหมือนลิง ก็เลยแบบ ต้องดูดีนิดนึงก็อาจจะต้องแบบพี่อันก็คงต้องทำเยอะอะทำจากคนเป็นลิงอะ
อืม
ใช่ปะ
จริง
ไม่อันนี้คือตามตรรกะนึกออกปะ วิทยาศาสตร์
พี่นุ๊กจะถามตากล้องอย่างนี้นะคะเพราะว่า CEO ของหนูนั่งอยู่ข้างหลังไม่ได้
ว้าย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวดูโดนนะคะ
ไม่พี่อันคนอื่นเขาพูดมาเราก็เลย พูดตามตรรกะ
อ่า
วิทยาศาสตร์ จากคนเป็นลิงเอ้ยจากลิงเป็นคน
ป้าลูซี่
ยากนิดหนึ่ง
อะไรคะ
อันเนี้ย ผู้เฒ่าเต่า
เอา
อันนี้คือหงอคงอันนี้คือผู้เฒ่าเต่า
แล้วไม่มีใครยอมรับ
อันนี้เป็น เทนนิสนักกีฬาเทนนิส
แล้วมีคนทำน้ำ ทำกาแฟหกใส่กระเป๋าเบอร์กินอีก
เอาพี่อันรู้แล้วเหรอ
กาแฟอะไร
ดูละ
ใครทำอ่ะ
ใครทำ
ใครอ่ะ
เดาเอาก็แล้วกัน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ยอมเก็บไม่เก็บด้วย
หรอน้ำอะไร
แล้วโดนกล้องมิกด้วยนะ
อื
เอาจริงเหรอ
มจริงเหรอ
ก็เดาไม่ยากอะ ตัวพังทลายของบ้าน
ไม่ใช่ฉันค่ะ
เมื่อกี้ได้ข่าวว่าเบะปากใส่นักศึกษาฝึกงานนี่คือเรื่องจริงนะคะ
อ๋อก็เบะใส่ทุกคนนะคะที่ไม่เลิศ
เอา
ใครไม่เลิศเราก็เบะได้ทำไมอะคะ แล้วนักศึกษาฝึกงานคนที่ว่านี่คือตากล้องหรือเปล่าคะ
เอา
คือคุณป๊อปคอร์นหรือเปล่าคะ
เอา ไม่
มันไม่พอใจยังไงคะ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าคนสวยเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วเราก็จะว้าว น่ารักจังเลย สวยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย คนไม่สวยเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นการ pay attention นะคะป๊อป ป๊อปเข้าใจไหมคะ บางทีเราจะแบบว้าวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เพราะเขาไม่สวยไง แต่ถ้าเราทำหน้านิ่งๆ ก็เหมือนเราไม่มี reaction กับเขา เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้วิธีการเบะปากเพื่อการทักทายแบบ อ๋อ ป๊อปเหรอ อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงพี่ทักทายป๊อป
เดี๋ยวนอกรอบเอาไว้เคลียร์หน้าฟิวเจอร์พาร์คเนาะแต่นี่คือแบบมาสอบถามก่อนว่ามาทำอะไรที่คลินิกคะวันนี้
เดี๋ยวนะ จะเคลียร์ดิฉันนอกรอบหน้าฟิวเจอร์พาร์คแปลว่าจะตบตีดิฉันอีกเหรอ
ไม่ตบไม่ตีค่ะหนูไม่ใช่คนอย่างนั้น
ทำไมพูดเหมือนเป็นคนสันดานหมาอย่างนั้นล่ะคะ
เอา
หมาเวลามันไม่พอใจมันก็กัดกันไงคะ
เอา
กัดแบบทำร้ายกันนะคะ เราอ่ะมันมีภาษามนุษย์ ด่ากันก็พอค่ะ จิกกัดแต่พองาม เอามือทาบอกทำไมคะ ตกใจอะไรคะ โดนด่าเป็นหมาแล้วตกใจเหรอคะ
หนูไม่ได้เป็นหมาค่ะพี่นก
ดิฉันโดนด่าเป็นหมาดิฉันยังไม่เห็นจะว่าอะไรเลย ไม่ควรจะโดนด่าเป็นหมาด้วยซ้ำ
หนูไม่ได้เป็นหมาค่ะหนูเป็นกระเทยค่ะ
อ๋อ แต่กระเทยบางคนก็เป็นกระเทยหมาหมานะคะ
ถูกต้องค่ะอย่างเช่น ไม่เอาแมวป๊อปคอร์นแล้วนะเอาเอ่ยชื่ออื่นนะ ไม่เอาป๊อปคอร์นแล้วนะ
อ่ะจะถามว่าเอาคุณพยาบาลมาพอดีเชิญค่ะ
อันนี้คุณพยาบาลมาพอดีเลยค่ะ
เมื่อกี้พูดทั้งหมดอะล้อเล่นนะคะแต่ก็แฝงความจริง
Yes
ขออนุญาตนะคะ
อยู่ค่ะ
นอนลงเลยค่ะพี่นก
เข้ามาซูมใกล้ทำไมคะ
มันไม่น่าเชื่อไงว่านี่คือคนอายุ46
ทำไมอะ
มันสวยไง
มันเหมือนเท่าไหร่ไหนป๊อปพูดสิ
ก็ เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
ด่านะมันเป็นการแสดงมันเป็นเล่นๆไงจริงๆป๊อปก็รู้พี่ก็รักป๊อปจะตายแหม
ไม่แต่ เชื่อ
ยาชาปากด้วยไหมคะ
อ๋อพี่นกเติมปากด้วยใช่ไหม
พี่นกเติมปากด้วยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแบบ
เอ้า นายบอกว่าไม่ทำเยอะไงคะ
ก็นิดนึงแหมก็ปากแบบเป็นร่องเป็นเอยแล้วเราก็แบบว่าเนาะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วมันก็จะเป็นริ้วเป็นอะไรก็
ขออนุญาตนะคะ จะขอเช็ดตรง
อ่ะ จะไม่ได้พูดแล้วนะ หล่อนจะใช้เวลาณขณะเวลาที่ฉันพูดไม่ได้นี่มาทำอะไรฉันไม่ได้นะ
ผู้หญิงที่ชื่อนก ว้าว
ผู้หญิง 100% ผู้หญิง
อย่าพูดค่ะ
100% โดยสมบูรณ์
อืม
ใครไม่ให้เป็นเป็นเองก็ได้
เลิก
ชิวมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมนี่ตัวจริงน่ารักจะตาย
อืม อันนี้คือพี่นกจะไม่สามารถแบบพูดเยอะได้ใช่ไหม
ทำเกิน
พูดได้สิ
พูดได้สิพูดได้สิคะทำไมคะป๊อปมันเป็นยังไงคะจะไม่ให้พี่พูดมันคือยังไง
แต่แค่ชายเลย
ไม่มันรู้สึกว่าแบบมันเกือบจะดีใจละเมื่อกี้พอพี่นกพูดไม่ได้อะ
เธอแต่ตอนนี้คือฉัน
ว่าแต่พี่นกสวยขึ้นมาก
ไม่คือตอนนี้พูดดุแต่หน้ายิ้มอ่ะงงไหมล่ะ <laughs> เธองงกับฉันไหมล่ะนี่ไม่ได้ยิ้มนะนี่กำลังดุอยู่นะ
พี่นกห้ามยิ้มสิ
ไม่ได้ยิ้มดูตาสิตาก็ดุอยู่เนี่ยเห็นไหมล่ะ
เลิศ
ตาดุแต่ปากยิ้มอ่ะเธอ อุ้ยแล้วขมับเต็มด้วยอ่ะเลิศน่ะโอ้ยพี่หมอ
สวยสวยหน้าเด็ก
เลิศเอา แล้วที่พูดไปทั้งหมดนี่ไม่อวยยังไง
ก็ขออวยกว่านี้สิ
มันไม่เรียว มันไม่เรียวนี่เรียวสุดแล้วเนี่ย เนี่ยดู react หน้าก่อนดู react หน้าด้วยไม่ต้องแบบว่าทุกคนคะมาที่The Nessie นะคะไม่ต้องเลยดูหน้าก่อนดูหน้าด้วย
นะพี่นก
โอ้ยชอบปากอ่ะ
เคย
ตกใจอะไร
ไม่ตกใจที่เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีอะไรพี่นกอย่าวีนหนู
ก็ บอกให้อวยไม่ใช่หรอก็นี่ก็แบบ action ออกมาให้มันแบบ
อ่า
อุ้ยเธอฉันชอบมากเลยอ่ะพี่หมอชอบมาก นี่ไม่ได้สตรอเบอรี่ นี่พูดเรื่องจริง
สวยจริงสวยสวยสวยมาก
มันก็ดูเอาเถอะใครที่ดูรายการจากช่อง Bryan Tan Entertainment นะคะแล้วก็อยากมาทำสวยที่ The Nessie Clinic นะคะสามารถที่จะมาบอกโค้ดลับได้เลยนะคะ Bryan Tan ค่ะนอกจากโปรดีๆที่ Nessie Clinic มีแล้วนะคะยังได้ลดเพิ่มไปอีก 5% เลยแค่มาที่ Nessie Clinic นะคะแล้วบอกไปเลยค่ะว่ามาจาก Bryan Tan Entertainment Channel ค่ะ